พวกเรามาเที่ยวกันที่โรงแรม Holiday Inn วานา นาวา หัวหิน เป็นโรงแรมที่มีสวนน้ำในตัว
ขึ้นไปก็จะเจอสวนน้ำเลยพี่ตอง
สวนน้ำที่นี่สุดยอดมาก สไลเดอร์ก็มีเยอะมาก
โอเค
มีหลายแบบหลายสีให้เด็กๆเลือกเล่น ฟินกันสุดๆ และช็อตไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ก็คือ ตูม ส่วนในตัวโรงแรมที่อยู่ติดกัน ก็ยังมีคิดขับให้พวกเราเล่นอีกด้วย
มาแล้วพี่ตอง
มี PlayStation ให้เล่น
กด X
และอีกที่ที่พลาดไม่ได้ก็คือ สนามบอลลอยฟ้า
สอง
เรียกว่ามาที่นี่จบครบในที่เดียวสำหรับเด็กๆ
เข้าพี่ตองออก
จะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลย
สวัสดีครับผมชื่อสวัสดีค่ะพบกับปรากฏตีวันนี้เราอยู่วานาวา
นาวาใช่ไหม
วานานาวา
มาถึงมืดเลยเนาะวันนี้ หลังจากที่เราไปเที่ยวทะเลมาเนาะ
ใช่
สวยมากเลยดูสิพี่ตอง โอ้ โห ไปลุยไปเลย
ไปเลยดี
เราเล่นกันตอนบ่ายเนาะ
ใช่ไม่เอานะครับคิดครับ
ชั้น 5เนาะคิดขับ
ใช่
1 2 3ไป โอ้โหยอด โอ้โห เร็วเร็วเร็วแล้วก็มุดไปทางนี้ ไหน เข้ารูไปแล้วเหรอ ไปเลย อ๋อ
ตอนนี้นะครับเราจะไปเล่นสไลเดอร์นะครับ โอ้ยแล้วข้าง ปวดนะครับ เดี๋ยวมา อันนี้เราจะลงมาสไปเราลงจากสไลเดอร์ครับ 1 2 3 วิ่ง
ไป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 พี่น้องไปไป ไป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 
เอาปีนั่นสินะ ตอนนี้กินข้าวยังไงนะ
ไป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 
เป็นนักบินใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห สนามบอลลอยฟ้า ไปลุย โอ้โหไม่เข้าอ่ะพี่ตองเข้าไหม ไม่เข้า ใครจะยิงเข้าก่อน อ่ะ challenge 1 2 3 5 ลูกคุณ 1ไม่เข้า
สองไม่สองเข้าพี่ตองออกคุณออก สามไม่เข้า สี่ไม่เข้า ห้าไม่เข้า โอ้โห สุดยอด ตอนนี้เรามาที่ในโซนระบายสีเนาะ โอ้มีเกมด้วย มีเกมเพลย์ด้วย โอ้อะไรพี่ตอง
อะไร
กด X นะเขาบอกแล้วไงเดี๋ยวบอกเข้าใจ X มาคูณ X แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห
โอ้ย ไอ้นี่มันใช้ item อ่ะเกือบโดนลาวาแมกมาแล้ว โอ้ยโดนระเบิด โอ้ย ช่วยด้วย
พี่ตองอะไรนั่นแหละ
ที่สามที่สาม
โอ้โห โอ้โห
นี่
เสร็จแล
เสร็จ้แล้วเดดพูลอยู่ทะเลเดดพูล
วอะไร สปอนบ็อก
ดูเดดพูลอยู่ทะเล
เดดพูลอยู่ทะเล โอ้โห เท่มากเลยพี่ตอง
นี่เขาได้ลาใหม่เลย
ไป ไปกันยังเดี๋ยวเราไปกิน
ไปเลย
ข้าวแล้วก็ไป
เล่นน้ำ
เล่นน้ำก่อนกลับเนาะ
ใช่แล้วเช็คเอาท์ค่อย
โอเค ไป ตอนนี้เราลงมาจากโรงแรมที่เราพักเนาะ
ได้
แล้วก็เดิน
เดินมาหน้ามาว่ะ
ขึ้นไปก็จะเจอสวนน้ำเลยพี่ตอง
ได้
อ๋อไปเลยไปเลยไปเลย
ยาฮู
วันนี้เราอยู่กันที่สวนน้ำ นาวาวาอะไรนะสวนน้ำ
วานานาวา Oh no!
วานานาวา
อย่างเย็น
พร้อมไหมพร้อมไหมเด็กๆ
โอ้ no!
โอ้โห
ไปเล่นนะพ่อ
ฮะไปเลยลุย <laughs> เอาอะไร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 
หนาวหนาวหนาว
อะไร โอ้ย อะไรพี่น้องโยระวังระวังระวัง อะไรอะ อะไรพี่น้อง
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
โอ้ บ๊ายบายนะไหลมาเลย หมุนโอ้โห
พ่อน้องอ่ะ
น้องอยู่นู่น <laughs> อยู่กับแม่หน่อยเอ้าพี่ตองไหวเปล่า โอเค เป็นไงเสี่ยวไหมเสี่ยวไหม
พ่อเมื่อกี้คนกรี๊ดหนูมาก
<laughs> กรี๊ดเลยกรี๊ดเลยเหรอ
ใช่เสียงสนุกอะ
กลัว กลัวไหม
อยากรู้
กลัวไหม
ว่าแต่มันสนุก
โอเค ไปไหนต่อไปไหนต่อ ไปไหนต่อ
อันนี้สนุกอะ
โอ้ยนี่สูงมากเลยไม่กลัวเหรอเสี่ยวอ่ะ ไปเลยไปเลย
ห่วงยางตรงนู้นเนาะ
อยากเล่นห่วงยางเหรอ ลอง
ฮะ
ห่วงยางไปไหม
ไป
ล่องแก่งใช่ไหมที่เป็นบอลลูนใช่ไหม
ใช่กับพ่อ
ที่ไหลๆอะเหรอ
ไปเล่นเก่งกับพ่อ ใช่อย่างนั้นไหม
ไปไปไปตอนนี้เราจะไปล่องแก่งกันนะพี่กอง
ใช่
ฟรีด้วย
ใช่
โอ้มาที่นี่คุ้มมากเลยนะ
ใช่
โอ้โหไป พร้อมยังพร้อมยัง โอ้โหพี่กองเท่ป่ะ ลองขับมือไหน ตีขาไปดิตีขาไปคุณให้หน้าไปไป ไปไปเลยนะพ่อปล่อยแล้วนะ ไปโอ้โหไปอุโมงค์อุโมงค์เข้าอุโมงค์ โอ้น่าสนุกพี่ตองน่าสนุกนะ ระวังไหลตก แม่ไม่เห็นมาเลย
พ่ออยากลงแล้ว
ลงไปทำอะไรเดินเหรอ ตัวสูงมากเอาไป คุณมาเลย คุณมองพ่อหน่อย
เนี่ยยืนไม่ได้เดินไปก็ได้
ว้าว
พ่อดูผมไม่ต้องเดิน
น้ำใสมากเลยอะ
พ่อใช้วิชาเดิน
เอ้าเหรอโอ้โห
ใช่ โอ้โห พ่อนี่ใครอ่ะ
นั่นสิถามพี่เขาแปะรูปไว้ทำไมอะครับ
ทำกิจกรรมเวลามีกรุ๊ปมา
อ๋อ
ต้องกิจกรรมเลย
นึกว่าเป็นแรงบันดาลใจ
ทำกิจกรรมเลยค่ะ
<laughs> เขาอาจจะให้หารูปหาอะไรพวกนี้พ่อก็ไม่รู้ไงเล่นเกมเล่นเกมมาว่างั้นเถอะ
นี่ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่ผมไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไลค์กดแชร์ สวัสดีครับบ๊ายบาย